สวัสดีครับ วันนี้ผมมาซื้อของนะฮะ ซื้อพวกอาหารแห้งนะฮะ เดี๋ยวเราจะแพ็คของกันแล้วก็เอาไปแจก ตามไปดูกันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ริต้าจะมารีวิว เอาของไปแจกนะคะ
นี่มีกาแฟเนาะเครื่องดื่มชูกำลัง แล้วก็มีมาม่า แล้วก็มีปลากระป๋อง
ป๊าป๊าทำงานอันนี้แต่ตอนนี้ป๊าป๊าจะย้ายงานไปทำที่
<laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะเนี่ยเราเอาของใส่ทั้งหมด 30 ชุดด้วยกัน
ได้ เดี๋ยว ใช
มีแม่จ๋ามาช่วยด้วย
่สิ
นี่แม่จ๋ามานั่งช่วยด้วย
ใช่ ใช่
แล้วเดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา
มันเย็นมากเลยแต่เราห้ามโยนเพราะว่าเดี๋ยวมันแตกแต่อันนี้จะหนักหน่อย
<laughs>
ต้องวางเบาๆใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็อันนี้ก็จะหนักถ้าให้เบบีเยอะ เบบียก
เบบีกินได้ไหมคะแบบเนี้ย
ไม่ได้
ไม่ได
แล้วถ้าให้
้
เบบีอะยก เบบีทำแตกแน่นอนแล้วก็เบบียกไม่ได้แน่นอนเพราะมันหนักนอนเมื่อกี้เวเรียน rita ยก หนักแต่ตอนนี้ไม่ค่อยหนักแล้ว สองสามใบ เย็นมากเลยเพราะ
โอเค เดี๋ยวเรามานั่งแพ็คกันเนาะ
เย็นมากเลยเพราะมัน เพราะป๊าป๊าไปซื้อตั้งนานอยู่ในรถไง ออกกำลังกาย
ไป
ออกกำลังกาย
<laughs>
แต่ต้องระวังแตกอ่ะ
อ่า ไป
เอานี้ rita ก็จะให้ป๊าป๊าหยิบถุงให้ rita ก็จะเป็นคนใส่ของทั้งหมดแล้วก็ให้แล้วถ้า rita เอื้อมไม่ถึงป๊าป๊าก็จะหยิบให้แล้วให้แม่จ๋ามาแล้วก็ใส่
โอเคโอเค โอเคได้
ไปตรงนี้โอเคอ้าว
ค่ะอ่ะ
เรา
ผู้บริหารจัดการอ่ะมา
ใช่เราจะได้ไม่เมื่อย
อ่า
ใส่อันนี้หนึ่งอย่าง
อืม
แล้วก็ใส่ปลากระป๋องหนึ่งอย่างแล้วก็มาม่า3 รส ไม่ต้อง3 รสก็ได้เพราะว่าเดี๋ยว อิ่มไม่อิ่ม
อืม
เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยว อิ่มแล้วแบบต้องกินต่อ
กาแฟใส่ยัง
กาแฟ
นี่ไงกาแฟกระป๋องเนี่ย
อันนี้ปลากระป๋องใส่
อย่าง
อ้าว
อันนี้ด้วย
เด็กกินไม่ได้นะ
กินไม่ได้
ต้องรอให้เป็นผู้ใหญ่
โอเคส่งให้แม่จ๋า
ให้โตอีกนิดนึงก่อน
แล้วแม่จ๋ามัดโอเค
ให้โตเป็นผู้ใหญ่
นี้เลิกงามยามดีนะครับเราเอาของมาแจกนะครับหลังจากที่เราแพ็คของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะตะเวนตามหาดูนะครับว่ามี พี่ๆคนไหนนะครับที่เขาเดือดร้อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาชุดแพ็กเกจถุงยังชีพที่เราทำเนี่ยนะครับ
ริต้ากินข้าวแข็งไหม
ส่งไปให้กับพี่ๆเขานะครับ
มีช้อนแข็งลูกแข็ง
สวัสดีครับเมื่อกี้ก็มีโอกาสเนาะเอาของไปให้กับ พี่ๆคนงานที่เขามาซ่อมไฟถนนเนาะแล้วก็เหลือไปเห็นพอดีเมื่อกี้มี10ท่านนะแล้วก็เหลือไปเห็นมีเด็กน้อยอายุประมาณน่าจะประมาณสักขวบนิดๆเองอ่ะ แต่เราก็ลืมคิดไปเลยว่า เผื่อบางทีเจอเด็กเราครั้งต่อไปเราอาจจะมีเขาเรียกว่าเป็นนมเนาะอาหารเด็กๆเพื่อเอาไปแจกให้ด้วยเพราะว่าจริงๆถุงยังชีพนั้นมันก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มชูกำลังกาแฟแล้วก็มาม่านะแล้วก็พวกปลากระป๋องต่างๆแต่ว่าเราลืมคิดไปว่า ถ้าเกิดเจอเด็กจะเป็นยังไงก็พอดีเมื่อกี้ริต้าก็เลยเอาของเล่นของที่อยู่ในรถเนาะให้กับทาง ให้กับน้องที่เราเจอเมื่อกี้น้องเขาดีใจมากเลยอ่ะเพราะว่าน้องเขาก็ไม่มีอะไรเล่นอ่ะก็อย่างน้อยได้ของเล่นของริต้าไปก็น่าจะ สนุกขึ้น อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้เห็นแดดร้อนๆเราก็เลย เอาร่มไปให้เขานะครับเป็นร่มที่ยังไม่ได้ใช้เลยของโคคาโคล่าไทยน้ำทิพย์ที่เขาเคยมาให้ตอนที่เขามาดูงานที่สมัยตอนที่เราทำงานอยู่ เราก็เลยเอาร่มไปกางให้น้องเขาเผื่อบางทีอาจจะได้ ไม่โดนแดดมากจะได้ไม่ต้องป่วยเนาะ เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงน่าจะใกล้หมดแล้วแหละแจกมาสักพักหนึ่งบางทีก็ถ่ายไม่ทันบ้างถ่ายทันบ้างเนาะก็ถือว่าได้ทำบุญร่วมกันเนาะ ตอนนี้เราก็พยายามดู ข้างทางนะครับว่ามี เป้าหมายของเราอยู่หรือเปล่านะ ถ้ามีเราก็คงน่าจะ เลียบข้างทางนะเราก็จอดนะแล้วเราก็เอาของถุงยังชีพเนี่ยให้กับเขาเลยนะ target เราตอนนี้ก็น่าจะเป็นพี่ๆที่เขาแบบ เก็บของเก่าอะไรประมาณเนี้ย